ดีบาง
อ๋อไปด้วยกันดีนะ เห็นว่าปิดถนนเลย
ใช่ขายดีนะบาง
อืม กลิ่นหอมจริง
มีโกโปรเหรอ เอาให้ดังเลยนะบาง
ฮะ
เอาให้ปังๆเลยนะ
จ้า นี่มากับบังทาโกยากิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อยู่ลาดกระบังเหรอ
อยู่ได้กันบาง
ไกลไกลกว่าผมนิดนึงอยู่มีน
<laughs>
มีทีนมีทีน ใช่
อยู่บางแสน
เอาวางแผน
บ้านหนูอยู่บางแสน
โอ้ แล้วก็มาอยู่กับบังนี่เนี่ย
เอาไม่
หรือมาจากบาง
ขายของ
ไปเจอกับ
อ๋อ
พี่เขาชวนมา
อืม ที่เขาตามงานอ่ะนะ เห็นวันก่อนไป ไปไหนนะ ไป บางบัวทองไหม บางโพ ออกงานวัดใช่บางบอน
ใช่ใช่ใช่บางบ่อ
บางบ่อออกงานวัด เป็นไงมั่ง
ดีบาง
อ๋อไปด้วยกันดีนะ เห็นว่าปิดถนนเลย
ใช่ขายดีนะบาง
อืม
งาน3 วันเนาะยังไงคนเดินก็ต้องซื้ออะบาง
ใช่ใช่
แป๊บเดียวงานแป๊บเดียว
ใช่ เดี๋ยวนี้หอมอ่ะผ่านหน้าร้านปุ๊บต้องหันแน่นอน
ใช่ไหม
<laughs> คือหอมจริง
ลูกค้าถามว่าเนยอยู่ตรงไหน
<laughs>
ไม่กินเนย
เออ
แต่คนทำไม่รู้เรื่องอะบางชินแล้วมั้ง
เหรอ
น่าหนูชินแล้วเหมือน
ชินจมูกแล้ว
ไม่ได้กลิ่นค่ะ
เดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวต้องจัดสักชิ้น